มันสลบไปแล้วเพื่อน
เอาไงดีวะ
อย่างน้อยตอนนี้
เออ
เราก็ทำงานสำเร็จแล้ว
สิ้นฤทธิ์แล้ว
จะได้รีบนำตัวมันไปถวายกับองค์ผานอง
เออ
ไป มีเชือกหรือเปล่าวะ
เชือกเชือกเชือก
เอาเชือกมามัดตัวมันไว้ก่อน
โอ้โหแล้วหลับไปซะแล้วกูจะถามเจ้าของบ้านซะหน่อยในบ้านมีเชือกไหม
ไอ้สิงหะ แก่ปูนนี้แล้ว กูไม่อยากฆ่าคนเลยว่ะเพื่อน
ฮะ
แต่จำเป็นต้องทำ
เฮ้ย
จะจับเป็นหรือว่าจับตายดี
แต่กูว่านะไว้ชีวิตเขาก่อนก็ดีนะเพราะว่า
เอาเชือกมัดตัวมันก่อน
แกมีน้ำใจให้น้ำเรากินนะโว้ย
มัดตัวไว้มัดให้แน่นเลยเพื่อนอย่าให้มันหลุดหนีไปไหนได้
เออเออมัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะใช้ กูจะเอาร่างมันขึ้นมาไว้ข้างบนมึงคอยดูให้ดีนะ มึงรู้เปล่ากูอ่ะลูกศิษย์หลวงปู่ทวดนะ
มาช่วยกันทำไมอ่ะ
นี่เดี๋ยวกูจะทำตัวมันลอยมาถึงนี่เลย
เฮ้ยพูดไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยว
บิ๊กซื้อเป็ดนะ
เฮ้ยเพื่อน
บิ๊ก บิ๊กซื้อเป็ดเป็ดพะโล้ บิ๊กไปซื้อเป็ดเป็ดพะโล้ บิ๊กไปเป็ดเป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้ ยังไง ลอยไหม
ทำได้ไงวะเนี่ย
อะ
ทำได้ยังไง
เอ้ากูมีคาถาดี
ไม่หมายถึงที่ไปซื้อเป็ดพะโล้อะ
เอ้าก็คนอยากกินเว้ย นี่มัดไว้ก่อนนี่ แล้วกูเหนือกว่านั้นกูเหนือกว่านั้นนี่
ทำไมวะ
กูยังไม่ฆ่ามันกูจะให้มันตายอย่างทรมาน
เอายังไม่เอาตัวมันไปอีกเหรอ
ยังกูจะให้มันตายอย่างทรมาน
แล้วเราจะเอายังไงต่อเพื่อน
กูนะ จะไปกินข้าวในบ้านมันให้หมดเลย
เฮ้ย ไอ้ราศีเผือกจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย
ก็เฮ้ยนี่
มึงหิวข้าวก็บอกมาตรงๆมันจะฟื้นหรือเปล่าวะเพื่อน
อดเออกูหิวข้าวไปหาข้าวกินก่อน เดี๋ยวไม่มีแรงหั่นแขนหั่นขามัน
ไม่แต่ไม่เป็นไร มัดมือมัดเท้ามันไว้แล้วยังไงมันหนีไปไหนไม่ได้แน่นอน
มันลุกขึ้นมาแล้วก็ต้องก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ยินอยู่ดี
หิวมากหรือเปล่า
หิวมากเลย
รีบเข้าไปดูในครัวเลยมีอะไรกินบ้างไป
เออ
จะได้รีบจับตัวมันไปเข้าเฝ้าองค์ผานอง
ในครัวมีข้าวอยู่ไหม